แล้วเดี๋ยวเราจะมาเริ่มคีย์ข้อมูลนะคะ ก็อาจจะกดไปที่ปุ่ม 3 ขีดเนาะ แล้วก็เลือกไปที่ new มันจะมี 2 ส่วนค่ะ ส่วนสีขาวไว้ใส่ตัวเลขใส่ข้อมูล ส่วนแถบข้างบนแถวที่ 1 นะคะ ก็จะไว้ตั้งชื่อตัวแปร ถ้าเรากดเข้าไปมันก็จะมีลูกเล่นเพิ่มเติมนะคะ เราสามารถใส่ชื่อย่อให้เขาได้ก็คือไว้ตรง name ค่ะ เสร็จแล้วเราอยากขยายความว่า name ของเราอย่างเช่น participant ใครจะเข้าใจว่า participant คืออะไรใช่ไหมคะ เราอาจจะเขียนภาษาไทยกำกับได้ว่า participant ของฉันนะ คือชื่อผู้ทดลอง หรือจะมีdetail ของตัวแปรเนี้ยใส่เข้าไปในช่อง description ก็ได้ ขยายความได้นะคะ แล้วก็ column type ก็คือเลือกหน้าที่เขาว่ากำหนดบทบาทให้เขาว่าเขาจะเป็นอะไรนะคะ เราก็จะมากำหนดตรงนี้ เราก็จะเตรียมตัวแปรไว้ก่อนก็ได้ค่ะ เตรียมชื่อหัวข้อเหมือนชื่อ heading ไว้ก่อนนะคะ เสร็จแล้วเราก็กรอกข้อมูล แค่นี้เองค่ะ แค่นี้ <laughs> เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรามาเริ่มกัน เดี๋ยวเราจะเริ่มจากตรงนี้ก่อน จากเปิดข้อมูลขึ้นมาใหม่ แล้วเดี๋ยวเรามาตั้งชื่อข้อมูล แล้วเดี๋ยวเรากรอกข้อมูลกัน เดี๋ยวอาจารย์เอาสไลด์คู่ให้อีกทีหนึ่งนะคะอ่ะก็จะเปิด new slide new data ตรงนี้ก็ได้ หรือสามเหลี่ยมตรงนี้ก็ได้นะคะ แล้วก็ new ก็หน้าตาแบบนี้ใช่ไหมคะ เสร็จแล้วให้มาตรงคอลัมน์ก่อนเลยก็ได้ค่ะ มองเห็นไหมคะ แล้วก็ตั้งชื่อตัวแปรแรกค่ะ ไม่แน่ใจมองเห็นไหมคะ หรือจะทำให้ทำลายตัว ก็คอลัมน์แรกนะคะ ชื่อว่า participate particip นะคะ ก็ P A R T I C P แบบนี้ก็ได้นะคะ แล้วอยากขยายความเขาว่า particip เนี่ย แปลว่าหมายถึงชื่อผู้เข้าร่วมชื่อผู้ทดลอง พิมพ์ภาษาไทยได้นะคะแล้วอยากขยายความอีกก็ยาวกว่าอันนี้ก็สามารถ add in เข้าไปได้นะคะทำไงดีมองเห็นไหมคะฉันขอลองตั้งอะไรคะ XTC ก็ไม่ได้ใหญ่ขึ้นเลยกว่าเดิมนะคะ แล้วก็มาบอกหน้าที่เขาว่าเขาเป็น nominal ค่ะเช็คแค่ตรงนี้เป็น nominal เห็นด้านล่างไหมคะอ๋อเวลาให้เห็นปุ่มสามเหลี่ยมจุดๆๆตรงนี้ค่ะ มันสามารถสไลด์ขึ้นสไลด์ลงได้นะคะ เวลาเป็นจุด3จุด ปรับตามระดับสายตาที่พอใจจะมองนะคะ อันนี้ประมาณนี้ แล้วก็กดบวกกับคอลัมน์ที่2ค่ะ กดบวกนะคะ คอลัมน์ที่2เราจะตั้งชื่อเขาว่าอะไรนะ BWC ใช่ไหมคะ BWC long name อ่ะถ้าเกิดแบบนี้ไม่ไปนะคะ ให้กด enter เมื่อกี้ถ้าเกิดบวกแล้ว พิมพ์แล้วแล้วมันค้างอยู่แบบนี้นะคะ ให้กด enter เหมือนแบบให้เคาะมานิดนึงนะคะอ่ะขอกลับมาที่ตัวนี้ ตัว BWC เราจะให้เป็น ordinal นะคะ เราใส่เป็น ordinal ไว้ก่อนได้เลย เราก็บวกตัวถัดไป ตั้งชื่อว่า IQ อยากเพิ่มคำนิยามก็เพิ่มได้นะคะอ่ะเพิ่มไม่ได้ก็กด enter ก่อน ให้มันขึ้นมาก่อน แล้วก็มาปรับ เป็นคะแนน IQ นะคะ แล้วก็คอลัมน์ถัดไป IQ เป็นไม้บรรทัดเนาะเป็นสเกล โทษทีนะคะเมื่อกี้อาจารย์ใช้คำว่า continue นะคะ แต่ว่าในนี้มันใช้เป็นคำว่า scale ก็คือเป็นตัวเลขทั้งหมดที่มีเครื่องมือสามารถวัดได้ที่ไม้บรรทัดสามารถวัดได้นะคะ หรือมีอุปกรณ์ในการวัด ก็จะใช้เป็นสเกล แล้วก็คอลัมน์สุดท้ายเราเป็น GPA GPA Enter นะคะ เพื่อบอกมัน เราก็อยากขยายความว่า GPA ภาษาไทยคือเกรดเฉลี่ย หน้าที่ของเกรดเฉลี่ยเป็นตัวเลขก็เป็นสเกลค่ะ เมื่อเรียบร้อยตั้งชื่อให้เรียบร้อยแล้ว เราก็บอกหน้าที่เขาเรียบร้อย หน้าที่ของเขาจะเป็นตัวรูปที่มันอยู่ข้างหน้าตัวชื่อตัวแปรนะคะ ว่ามันเป็นแบบไหน เสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะกรอกข้อมูลกันค่ะ เดี๋ยวเราจะกรอกข้อมูลเซตนี้ลงไปนะคะ เดี๋ยวอาจารย์ขออนุญาตเอาเป็นตัวไหนที่มันใหญ่ๆขึ้นมาตัวนี้แล้วกันนะคะ กดขยายเกินค่ะ อันนี้ก็พิมพ์ตามลำดับได้เลยนะคะ ไม่แน่ใจมองเห็นไหมตัวจะจิ๋วลงไปนิดนึงนะคะ ก็จะเป็น ชื่อผู้ทดลองนะคะ ก็จะเป็น A1 นะคะ ลักษณะการกรอกเนี่ยค่ะ ปกติเวลาที่เรากรอกข้อมูลใน Excel หรือว่าไฟล์พวกนี้เราจะกรอก 1 แถวเท่ากับข้อมูลของ 1 คนนะคะ เพราะฉะนั้นความหมายก็คือคนที่ 1 รหัส A1 BWC มีค่าเป็น 6 นะคะ IQ เป็น 116 แล้วก็ GPA เป็น 3.41 แล้วก็ Enter แล้วก็คนที่ 2 A2 ค่ะ 3 121 แล้วก็ 2.05 เราก็กรอกให้ครบทั้ง 15 คนค่ะ กรอกเสร็จยังคะ <laughs> กรอกช้า ไม่ใช่ <laughs> อ่ะลองกรอกให้ถึง A5 ก่อนแล้วเดี๋ยวจะบอกเคล็ดลับ <laughs> ไม่บอก <laughs> อ่ะเดี๋ยวขยายตัวนี้ให้ค่ะ ให้กรอกได้เต็มที่เลย จะได้ตัวใหญ่ช่วย ใช่แอบได้ยินนะ <laughs> เราต้องเป็นคนขี้เกียจนะคะ ใช่ ลองไปเถอะค่ะ ไม่มีอะไรเสียหาย <laughs> เราจำไฟล์ Excel ที่เราดาวน์โหลดไว้นะคะ ตัวนี้นะ เราจะมี Data 1 Excel อยู่ตรงนี้ น้องอ่อนโยนจังเลย 2019 อยู่เลย ทำไมไฟล์ Excel อาจารย์เปิดช้านิดนึงนะคะ ก็เมื่อกี้มีคนแอบเฉลยนะคะว่าจริงๆไม่ต้องพิมพ์ ก็ถ้าเกิดเรามีไฟล์ข้อมูลอยู่ใน Excel ก็อยู่ก็ก๊อปไฟล์จาก Excel มาได้นะ แต่ว่าไฟล์ดิฉันยังเปิดไม่เสร็จนะคะ ไหนลอง Canva ซิ อาจารย์พิมพ์เสร็จแล้วค่ะ แต่ว่า Excel ไฟล์อาจารย์ยังเปิดไม่เสร็จเลยนะคะ โอเคค่ะ นี่ Excel ไฟล์เนาะ จริงๆ เราสามารถก๊อปมาได้เลย เมื่อกี้อาจารย์แอบได้ยิน ก็คือก๊อปตั้งแต่ A1 ไปจนถึง 4.00 ข้างล่าง Copy นะคะ ก็คลิกขวา แล้วก็ Copy นะคะ หรือ Ctrl C เนาะ เสร็จแล้วเอามาวางตำแหน่งที่เราต้องการ แล้วก็ Ctrl V หรือว่า Paste ได้เลย นะคะ แล้วถ้าวางผิดที่สมมติอุ้ยตายแล้วลืมมันมีแค่ 15 แต่ไปวางต่อเป็น 16 17 18 19 จนถึง 30 ไม่เอาจ้า ก็ทำแถบนะคะ แล้วก็ กดชิปก็ได้มาถึงตัวสุดท้าย เราก็กด remove มันค่ะ remove ก็ remove อะไรจะ remove column remove แถวหรือว่า clear ทั้งหมดก็ทำได้ตามที่อยากทำเลย อันนี้อาจารย์ก็จะ delete แค่ row นะคะ ก็จะลบแค่แถว มันก็จะกลับมา 15 ตัวเหมือนเดิม โอเคนะคะ อันนี้คือการนำเข้าข้อมูลแบบที่เรากรอกเอง ยากไหมคะ แต่ว่าเวลาเราทำงานจริงๆ เราไม่ได้กรอกข้อมูลจิ๋วๆ ถูกต้องไหมถ้าเกิดโอเค เป็นข้อมูลทางการทดลองทางสายสุขภาพที่ข้อมูลมันไม่ได้เยอะ กรอกเองได้ไม่มีปัญหา แต่ว่าเวลาบางทีเราเก็บข้อมูลแบบสอบถามบาบาข้อมูลมันเยอะอะขี้เกียจ ถูกต้องไหมเป็นคนขี้เกียจค่ะ โดยปกติ โดยนิสัย จะเป็นคนขี้เกียจ เพราะฉะนั้นก็จะไม่ค่อยเขาเรียกอะไรนะคะ ไม่อยากที่จะมานั่งพิมพ์นะคะ แต่ว่าเอาแบบที่หนึ่งก่อน ถ้าเกิดเรามีไฟล์ Excel ที่เราเก็บไว้แล้ว เราจะอยากแค่ Copy มาเฉยๆ ชื่อตัวแปรด้วย ก็ทำแบบนี้ได้ อาจารย์ขอเปิดอีกหนึ่งชีตนะคะ เปิดที่ new มันอาจจะเปิดทับกันนิดนึงนะคะ แล้วเดี๋ยวเราพอใจอยากปิดตัวไหนค่อยปิดนะคะ เสร็จแล้วอาจารย์ก็จะ Copy Excel มาเลย แต่ว่ารอบนี้จะ Copy ชื่อตัวแปรมาด้วย รอบที่แล้วเมื่อกี้เรา Copy แบบไม่เอาชื่อตัวแปรมา รอบนี้อาจารย์ Copy แบบเอาชื่อตัวแปรมาด้วย Copy นะคะ เสร็จแล้วมาที่โน้ตตัวนี้นะคะ เอาเมาส์วางตรงนี้นะคะ เมาส์วางตรงนี้นะ เสร็จแล้ววางค่ะ วางผิดนะคะ ขออภัย เพราะว่ามันจะต้องทำให้แถบตรงนี้นิดนึงค่ะ โทษที เพราะว่าถ้าวางไม่ดีอะค่ะ มันจะมาแค่ ชื่อ หัวข้างบนนะคะ ให้มันทำแถบประมาณนี้นะคะ แล้วก็เพจ พยายามเอาเมาส์ไปคลิกที่ตัวคอลัมน์หนึ่งนะคะแล้วก็ให้มันแถบที่ข้างล่างอีกหนึ่งบรรทัดนะคะ แล้วก็คลิกขวาแล้วก็เพจ ข้อมูลทั้งหมดมันก็จะถูกมาใส่พร้อมกับชื่อตัวแปรละ แต่เวลาถ้า Copy แบบนี้หรือว่า Copy ไฟล์มาแบบนี้สิ่งที่ควรระวังก็คือการกำหนดบทบาทค่ะ ตัวที่เป็น BWC ตอนแรกเราตั้งให้เขาเป็นอะไรนะคะ เราตั้งให้เขาเป็น ordinal แต่ว่าพอมันเห็นเป็นตัวเลขปุ๊บ พอมันเข้ามาปุ๊บ มันเป็นcontinue เป็นไม้บรรทัดเป็นสเกลไปหมดเลย ซึ่งแปลว่ามันทำผิดหน้าที่ถูกต้องไหมคะ เราสามารถแก้มันได้นะคะ ก็ให้ double click ไปที่ชื่อหัวมัน เราก็เปลี่ยนหน้าที่มันซะ เราก็บอกว่าเธอเป็น ordinal จ้ะ ก็ติ๊กตรงนี้นะคะ เขาก็จะเปลี่ยนจากไม้บรรทัดเป็นคล้ายๆ bar chart จริงๆ ก็คือมันเรียงลำดับเนาะ มันคือ ordinal ได้นะคะ หรือว่าถ้าไม่กดมาตรงนี้ค่ะ double click ไปตรงนี้มันจะมีโทษทีค่ะ เมื่อกี้มันจะขึ้นนะคะ double click ไปมันก็จะมีแถบให้เราเลือกเปลี่ยนตรงนี้นะคะ แต่ว่าเราจะไปเปลี่ยนแบบตรงนี้เลยก็ได้ หรือค่อยๆ เปลี่ยนก็ได้